กับผมพันตรีบารมีภักดีบุรุษ ผู้บังคับ
แล้วเอาเนื้อมาจากไหน ไม่รู้รับจ้างเหรอ แล้วนี่จะเข้าเมืองเสียอะไร เสียสมคิด จ้างมาจากฝั่งนู้นเหรอ เดี๋ยวเอาเอาผู้ต้องหาขึ้นรถหน่อยไปมาตอนเล็กหนึ่งไหม
มามา
เอารถออกมา
ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับ ชิดหน่อยนะชิดหน่อยเออชิดเข้าไป โอเค ได้ได้
ลำแรกนี้เราตรวจยึดเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มครับ แล้วก็ลำที่สองนี้ประมาณ
นักรบครับนักรบให้เอาเข้าไปใช่ไหม เอ่อ
เลิกเลยครับ
เรือตามเรือ
ผู้กองบอกให้ไปเลย
เอ่อหาผู้ต้องหาก็ประมาณ
โทรศัพท์ผมถ่าย
การหน่อยเหยียบเรือขึ้นบนเรือเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปบนก็ได้ ไม่ต้องแถลง
พี่ระวัง หงายหลังนะพี่นะจับมือด้วย
ปล่อยเลยปล่อยมาเลย
นั่ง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  เออหันหน้าไปทางนี้นะ หันหน้าไปทาง ดันดันดัน
กองอ่ะปกครับ อ๋อ เป็นเนื้อเลยใช่ไหม จับมามันก็มีทั้งกล่องที่เป็นเนื้อกับกล่องที่เป็นเนี่ยเปิดดูดิมันดูดูฝาดูที่ฝาดูที่ฝามันจะบอก
ฮาลาน
ห้าล้าน
ฮาลานเลย เออเอากล่องที่เป็นสีขาวมาอีกกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่
อันนี้ห้ากิโลเน็ต สี่แพ็ค
ก็จะเป็นแพ็คละยี่สิบกิโลครับ
อืม สี่ครับสี่แพ็ค ก้อนละห้าโล
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะแกะอันนี้
โชเฟอร์ดูข้างบนนะมีคนถ่ายภาพ
หานี่ด้วย หนีประทันเหรอ ครับก็วันนี้เป็นการภารกิจการตรวจยึดนะครับสิ่งผิดกฎหมายนะครับประกอบด้วยเนื้อนะครับเนื้อเนื้อแช่แข็งนะครับนำเข้าจากฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับได้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับเก้าคนนะครับเป็นชาวลาวทั้งหมดนะครับเราก็ต้องเอาไปเข้ากระบวนการนะครับทางด้านศุลกากรต่อไปส่วน คนลาวทั้งเก้าคนเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับการหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับรับจ้างโดยโดยไม่ผ่านมาตรการของศบคคือป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสที่ได้ช่วงสายนะครับเป็นใช้เรือแอร์โบ๊ทนะครับไล่ติดตามเป็นของหนีภาษีนะครับที่จะส่งข้ามไปไปฝั่งลาวนะครับโดยโดยโดยพ่อค้าฝั่งไทยนะครับ ลำแรกเนื้อเนี่ยเป็นของลาวข้ามมาแต่อันนี้เป็นของไทยเราส่งออกนะครับก็ประกอบด้วยอ่าส่วนมากจะเป็นของใช้นะครับในครัวเรือนซึ่งเราก็ตรวจยึดได้มูลค่า มากทีเดียวนะครับวันนี้ครับก็เป็นสองงานของกรมทหารพรานยี่สิบสองครับในเช้าวันนี้ครับ